ได้สิบ่รู้ เนี่ย เบิ่ง
ตลอด
เบิ่งนั่น เบิ่งเฮาตลอดเนี่ย ว่ามื้อนี้แม่หอยใส่ชุดหยัง ซั่นว่า มื้อนี้มาเห็นแล้วชุดปลาหมึกแม่นบ่
ครับ
เขาไปงานไสก่อน ระยองหรือ
ชลบุรี
เออ ชลบุรี เขามาจากชลบุรีนะจ๊ะ อันนี้ FC เราตลอดนะคะเนี่ย อันนี้ก็ลูกสาวเขาเนี่ย เอาอีหลีได้ล่ะ เขาพาลูกสาวเขาไปสอบที่ขอนแก่น
นี่ไงคนนี้
เอาคนนั้นติ
ได้คนละคนน่ะ เว้าป่า
เอาก็มานำกันเนาะ ก็ว่าลูกสาวเนาะ บ่ฮู้จักว่าลูกสาวผู้ใดนี่
ไป
อันนี้ลูกสาวเขาเนาะ มักหม่องงอๆ นี่บ่ลูก มักหม่องนี่บ่ ติบ้า <laughs> เลิศเลิศเนาะ เผาสองนะคะ กี้หนึ่งนะคะ เผาสองนะคะ เผาสอง เผาหมูสองค่ะ เผาสอง กี้หนึ่งนะคะ
ชุดกิ้งก่าไหมครับ
เนาะ คือเนาะ
ยิ่งข้างหลังยิ่งน่ากลัวไหม
เนาะ อีหลีดู ถอดออกซะเก่ง
ถ้าเห็นกลางวันกลางคืนก็น่ากลัวนะ
เก่ง เก่งไปถอดออกนอก มันน่ากลัว
เกะเลยเหรอ ดูดิ
มันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวนะ
แมงกะพรุนไฟ นี่ครับ นี่ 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 มัดแมง มัดแมง นางเงือกก็ใส่แล้วเนาะ ใส่ไปแล้วนางเงือกนะครับ ผัดกะเพราจ้า
อย่ามาถ่ายกระทะเด้อ
ทำไมกระทะใหม่เนี่ยเหรอ น้องน้ำหวานส่งให้อะ
ไหม้อยู่ มันก็ถืกไฟมันก็ดำคือเก่าล่ะ สิข้าตอบคำถาม
กลัวหนวดไปถูกไฟ
อุ้ย บ่ถืกดอก เพราะแก๊สมันอยู่เทิงพี้ เส้นหมี่อ่ะ บ่รู้ เบิ่งใต้นี่ดู เบิ่งข้างล่างนี่ มาดูข้างล่าง นี่ อยู่ที่นี่ นี่ป่ะ
หมึกอะไรคะ
หมึกจระเข้จ้ะ
เราต้องทำต้องเปิดอย่างนี้แหละ แม่ใส่ชุดงูบ้างปีนี้ปีงู
<laughs> มีอยู่จ้ะ
น่ากลัว ถ้าใส่ชุดงูอ่ะ เจ้ตำระเบิดหนึ่งโคกได้ครับ ครับ หมึกหนวดหมึกกับหนวดแม่ไหนยาวกว่ากัน
ยาวทั้งสองจ้ะ หนวดข้างล่างยาวเด้อ หนวดข้างล่างยาวนะจ๊ะ
เห็นแล้วอยากกินกะเพราปลาหมึก
แล้วอะไรอีก เหลือสุกี้แม่นบ่
เสียบไม้ย่าง เออ เสียบไม้ย่างจ้ะ
สุกี้